โอ้ยมันงามอย่างกระสุน
ออกเป็นเหงาเนาะ
มาแดงกอบ่
แม่นจ้ะ
ว้ายดอกแรกแหกมันได้นี่เนาะ
จ้า
ขัวนี่ก็งามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าในวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 จ้า
ครับผมปลาลางบันสังหอมอำเภอบนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผมพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาหาเห็ดเด้อครับมื้อนี้ FC เบิดสุขูสุคนครับพ่อลุงแม่ป้านะบ่าวอาเอื้อยอ้ายเบิดทุกคนเลยครับผมเมื่อวานบ่ได้มาครับน้องเพ่นเพิ่นไปโรงเรียนครับผมไปประชุมสิเปิดเทอมเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้า
ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับสิมานบ่มื้อนี้
ไปจ้า
ครับผม
อ้าย เห็ดกออ้าย
มาแดงกอบ่
แม่นจ้ะ
ว้ายดอกแรกแหกมันได้นี่เนาะ
จ้าออกแล้วเนาะ
ออกแล้วครับผมโซ่แม่ใหญ่แน่ออกแล้วเด้อแม่ใหญ่ ครับผมเห็ดกอครับแดงกอดอกแรกแหกมันเลยครับผม งามๆเนาะน้องเพ่น
จ้า
พุ่นดอกหนึงน้องเพ่นอายเห็นหน่อย ป้าดดอกนี้เนาะ
จ้าเป็นดอกบานแล้วเนาะ
ปิ่งปนเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้าแซ่บได้
อุ้ยทองขาวแห้งครับแต่ว่ามีแนวอันนี้กินแต่หน่อยพุ่นละครับเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
คือสิห้อยเดือนเนาะน้องเพ่น เอาดอกที่สองครับผม ไปหาต่อครับ เพิ่งติ้วบ่น้องเพ่น
แม่นจ้า งามๆเนาะ
ครับผมเบิ่งลักษณะทองกับขาเพิ่นเด้อแม่ใหญ่ ครับผมนี่ดอก
เห็ดผึ่งติ้วจ้ะ ฝนตกห่ำเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ก็เลยเป็นสีนี้เนาะ
ครับผมเริ่มแก่แล้วเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
คู่นี่ก็งามอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้าฝนตกถือซื่อๆเนาะอ้าย
ฝนตกถือก็เลยอยาก ส่งเพิ่นอยากเถาเนาะน้องเพ่น
จ้า
แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะยังแข็งๆอยู่จ้ะ
เฮ็ดหยังน้องเพ่น
เห็ดผึ่งติ้วจ้า
ได้ล่ะ
สองดอก
พุ่นทางหลังพุ่นก็มีบ่อายแนมมาเห็น
ยังงามอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมยังแกงแสบอยู่เนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็ขาเพิ่นยำกึดๆคือกันครับดอกสีนิ่มแน่เนาะน้องเพ่นเนาะเวลาแกงเนาะ
จ้า
พุ่นพุ่นทางหลังพุ่น เห็นบ่ เก็บเลยครับ งามบ่น้องเพ่น
งามอยู่จ้า
แข็งอยู่เนาะ
จ้า
ตัวนี้เอาได้บ่น้องเพ่นเบิ่งเบิ่ง
นี่บ่
แม่นครับ
บ่ได้อ้ายขึ้นล่ะ
พุ่นเอาทางหลังน้องเพ่นเลย เห็นมันน้อแม่ใหญ่อยู่ในป่าซี่หน่อยครับผม นี่ครับหาเห็ดน้ำหลูกน้ำหลานเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาหาเห็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ งามอยู่เนาะ
จ้า เห็ดขาวดินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ กำลังออกครับเป็นสัญญาณที่ดีเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
สัญญาณที่ดีครับว่าเห็ดแนวอื่นสิออกครับคันขาวดินออกแนวนี้ นี่ครับ แม่นเบิดครับแถวนี้เอาน้องเพ็ญมาเก็บดอกนี้ก่อน ครับผมเอาตัวนี้
แกงแสบคือกันเนาะ
ครับผมตัวนี้แกงแสบครับผม หอมมีรสหวานนิดๆคือกันเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับแต่ว่ามีกลิ่นหอมคือกันครับผม ทั้งพุ่นบ่น้องเพ็ญบาทนี่ อันเห็ดตัวนี้ มาตรฐานครับผมเพราะว่ามาตรฐานแนวใดคือว่าอัน แม่ลูกอ่อนอยู่ไฟใหม่กินได้ครับเห็ดตัวนี้แต่ว่าเห็ดแนวอื่นทั้งบ้านมนต์เสน่ห์เพิ่นสิบ่นิยมให้แม่ม่านกินเนาะน้องเพ็ญเนาะ ครับผมบอกผิดว่าหันนี่ว่าเพิ่นสิเอาให้ แม่ลูกอ่อน กินครับเห็ดตัวนี้ท่านอยากแกงเห็ดเพิ่นสิเอาเห็ดตัวนี้ให้กิน เห็ดแนวอื่นเพิ่นสิบ่ทันให้กินเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เพราะว่า เพิ่นย้านพิษกระบูนหรือว่าพิษกรรมครับผม ทางนี้เพิ่นสิให้กินแต่เห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดหน้าขาวเนาะน้องเพ็ญเนาะ คุณน้องเพ็ญดอกหนึงทั้งใน มื้อนี้ก็หา เบิ่งทุกเห็ดครับผมเพราะว่าเขาทุกโฮมเลยมื้อนี้
มื้อนี้สิมาแต่เฮ็ดหน้าขาวบ่จักหน่อย
หาไปเรื่อยๆก่อนน้องเพ็ญ ไปเผลอไปพอเฮ็ดแนวอื่นก็เป็นเนาะ ฮะไปทางพุ่น ครับผม
เอาบ่ได้ตัวนี้
นี่ได้ดอกไตใบตอง แม่น บ่ได้บ่
ดอกงามเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ก็สิ
ตัวนี้ออกละ
พวกล่าบ่ต้องเอานี่เอาดอกนี่ งามๆครับผม
หรืองามๆเนาะแกงแซ่บๆเนาะอ้าย
แม่นครับ
อ้ายดอกน้อยครับ
ดอกนี้ก็งามอยู่เนาะ
จ้าอุ้ยออกเบิดเนาะอ้ายทางพุ่นเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งไกลๆครับผม เป็นขาวๆเลยครับแถวนี้ นี่น้องเพชรมาเก็บเอาดอกนี้ ตัวนี้ก็แกง รสชาติหอมรสชาติดีคือกันครับผมมีกลิ่นหอมคือกัน เครื่องกินเทื่อนึงนี่ก็แซ่บอยู่ครับเห็ดหน้าขาวหรือว่าเห็ดขาวดินครับผม ออกหลายอยู่ตัวละน้องเพชร
จ้า
เอาตัวนี้
ดอกนี้เอาบ่ได้เนาะ
บ่เอาตัวมันได้ อันนี้ก็งามอยู่
มีดอกน้อยพอ
เอาเลย แกงใส่กัน หอมๆยำกึดๆคือกันครับผม
ดอกหนาเนาะ
อุ้ยดอกนี้เนาะน้องเพ็ญ
จ้า
นั่นดอกหนึ่งงาม
ๆมีเจ้าของพร้อม
โอ้จุ่มนี่ลายแห้งแล้วน้องเพ็ญ
จ้าขึ้นล่าก็หลายหน่อยเนาะ
ครับผมคือล่าก็ลายครับ ได้บ่น้องเพ็ญตัวนี้
ได้อยู่อ้าย ได้บ่ดอกนี่ ได้เนาะ
ได้อยู่ครับ ดอกนั้นก็ได้อยู่นี่ ระวังถอยหลังเหยียบด้วยน้องเพ็ญ
ฝนตกห่ำพุ่นเนาะ
แม่นครับ ธรรมดากะบ่ทันอันนี้ปานนี้ดอกเนาะ
จ้า
ถึงน้ำฝนครับผม นี่น้องเพ็ญนี่นี่นี่งามๆเลยนี่
ดอกหน่อยพุ่นน่ะ
แม่นครับ
โอ้นั่นดอกหนึง
นี่ดอกหนึ่งเอาได้บ่
บ่ได้อ้าย
ได้บ่น้องเพ็ญตัวนี้ ค่อยๆดิ
ได้อยู่อ้าย
ได้บ่ตัวนี้ ยังพอแกงได้อยู่เนาะ
จ้า ออกหลีเนาะ
ครับ
ขึ้นล่าเบิดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ได้อยู่ดอกนี่ ดอกนี้เอาบ่ได้
โอ้เพิ่นดันกันขนาดเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
จนขากุดขาเพเบิดครับ
ตัวนี้เอาบ่ได้เนาะ
บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
เห็ดอื่นก็บ่มีแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เห็ดอื่นกำลังครับผม
กำลังย้ายเสือ
ได้บ่
ได้ ยังงามอยู่
ฝนก็ทำทาครับผมคันแดดออกนี่สิออกเบิดคู่เฮ็ดเลยเนาะน้องเพ็ญบาดนี้
จ้า ดอกงามหน่อย
แม่นครับ ได้บ่น้องเพ็ญ
บ่ได้อ้าย ได้อยู่ดอกดอกนี้เนาะ
ครับผม
ยังงามอยู่ ได้อยู่บ่
บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
อ๋อได้อยู่
ดอกน้อยเพิ่นเยื้องๆกันมาน้องเพ็ญเออ
เอาเลยเนาะ
เอาเลยครับ
ดอกน้อยเพิ่นก็มีเนาะ
น้องเพ็ญดอกนี้ได้บ่น้องเพ็ญ
เอ้ย โอ้นี่บ่
ได้บ่
ได้อ้าย เฮ้ยเห็ดผึ่งบดเนาะอ้ายเนาะ
บดดินเนาะ
จ้าฝนตกห่ำเนาะ
ฝนตกห่ำเพิ่นก็อยากลาแน่ครับผม กระดอกยังพอแกงได้อยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
คุณน้องเพ็ญ จักดอกในหันดอกเดียวบ่
ดอกหนึ่ง เห็ดผึ่งติ๋วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เนาะ
ครับยังงามอยู่เนาะ
จ้า ฝนตกห่ำเพิ่นซื่อๆเนาะอ้ายเนาะ
ครับเพิ่นก็เลยโรยๆเนาะ
จ้า
ได้บ่น้องเพ็ญเบิ่งเบิ่ง ได้บ่ปาดเบิ่ง
ได้
ว่าแข็งอยู่ตัวละน้องเพ็ญ
จ้าตรงนี้เอาบ่ได้เนาะโอ้ยหลายอยู่ได้อ้ายนี่เฒ่าเบิดนี่
เฒ่าเนาะ
จ้าเห็ดเสือเนาะ
อุ้ยตัวนี้ยังงามอยู่เนาะน้องเพ็ญโอ้ยว่ามันงามอย่างกระสุน
จ้ะ ออกเป็นเหงาเนาะ
ครับผม แข็งๆเนาะ
จ้า
ขากึดๆคือกันครับผมรสชาติก็แซ่บอยู่ครับ เฮ็ดหยังน้องเพ็ญทั้งในนั่น
เห็ดผึ้งติ้วจ้า
โอ้ยมีหลายดอกอยู่เนาะน้องเพ็ญ
จ้าสองดอกจ้า
ครับ
แต่ว่าก็ยังของยังออกขาวๆอยู่เนาะ
ยังแกงแซ่บอยู่เนาะ
จ้าเพิ่นหักฝนตกห่ำเพิ่น
เพิงติ๋วเด้อแม่ใหญ่ เฮ็ดเพิงติ๋วบ่น้องเพ็ญ
จ้า ยังแกงได้อยู่เนาะ
ครับผมเอาเลยน้องเพ็ญ
เอาเลยแล้วยังแข็งอยู่เฮ็ดอึดแล้วเนาะ
ครับ แต่ว่าอีก ขั้นแดดบ่เกิน2-3มื้อเนาะน้องเพ็ญ
จ้าตัวนี้เอาบ่ได้อ้าย
เออเอาบ่ได้ก็เอาตัวมันเอาได้
ตัวนี้
ขั้นแดดนี่บ่เกิน2-3มื้อครับออกแท้คักบาดนี้ฝนมาแห้งแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เมื่อคืนนี้ก็ตกครับผม ห่วยห่วยห่วยสิหาลายเต็มตาแล้วบ่เนี่ย
จ้า
เอ้า
ดอกหนึง อุ๊ย งามๆเนาะ
ครับผม เป็นจังได๋น้องเพ็ญดอกนั้น
เอ้าได้อยู่อ้าย
ได้อยู่บ่
จ้าท้องยังขาวอยู่
ครับผม ดอกนี้ได้บ่น้องเพ็ญ
ได้อ้าย
ได้บ่
จ้า น่ะยังงามอยู่เด้
ปุ่นดอกข้างในบ่ได้บ่ เห็ดฝนห่ำครับผมบ่เฒ่าก็เฒ่าเองครับผม ดอกเพิ่นสิบิด
ฝนตกห่ำเพิ่นเปลี่ยนสีนะอ้ายเนาะ
แม่นครับ ดอกเพิ่นสิบิดๆขึ้นเลยครับคันฝนตกห่ำเป็นจังได๋อีแม่ดอกนี่มื้อนี้ได้เลือกเห็ดครับผม <laughs> ฝนห่ำเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
เอา
เอาอยู่บ่เป็นหนามเลย
เออเอาถิ่มคัน <laughs> เห็ดเสือเนาะ
จ้าอ้ายมาจ้า มาเก็บให้แน่
เก็บแนวใดสิเก็บได้ เห็นไหมขั้นก้อนเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้าโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆอ้าย
ได้ล่ะ
นั่น เห็นบ่
อุ้ยเนาะ
เป็นตะหวาน
โอ้เป็นตะหวานแห้งเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ก็มีหลายหน่วยหลายแซงอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดไม้คันกอกันข้าวเดียว
จ้า เป็นตะหลงมาหลาย
โอ้ก็ลงแล้วเนาะ
ใครแต่เพิ่นบ่สูงเนาะ
แม่นครับ โอ้ อึ๊บเพิ่นว่า ได้ละน้องเพ็ญ เอามีดมาปาดเอาบาดนี่
อู้หน่วยใหญ่แฮงเนาะ
หน่วยเฮ็ดอ่อนโตนเลยครับผม ปาดสูงๆเติบให้มันจับง่ายเออ
เป็นตะหวานเนาะอ้าย
ปาดหน่วยใหญ่แฮงครับ ขัวนี่ก็งามเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า หน่วยงามเนาะ
แม่นครับ
อ้าว ให้อ้าย
ขึ้นตรงนั้นน้องเพ็ญเนาะ
จ้า ต่อยบ่ได้เนาะอ้าย
ต่อยกับบ่ลงครับผม ให้น้องเพ็ญกินก่อนครับ เพิ่นเอาไปให้ลูกชายหน่อยเพิ่น
<laughs>
ลูกชายหน่อยเพิ่นมากมากครับผม บักยางนี่ มีดตกน้องเพ็ญเอามีดให้แหน่
ระวังแหน่เด้ออ้าย อู้ย หน่วยบักใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่ๆงามๆสวยๆครับ เอาน้องเพ็ญ จิ้มเลยเด้นี่
จ้า เบิดแล้วบ่
ยังทีเดียว ลายอยู่ทางนี้ อาหารคนอีสานเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ผลไม้คนบ้านป่าครับผม บักยางครับ ฮู้จักดีครับ คนบ้านป่า
บ่ได้เอาถุงขึ้นไปเนาะอ้ายเนาะ
เป็นหยังครับ มันบ่สูง งามครับผม
เบิดแล้วบ่
ยังพู้นทั้งพู้น
หน่วยเฮิมบ่อ้าย
เฮิมครับ
จ้า เอาไปโบมเนาะ
โบมแล้วกินได้เลยเด้นี่นะ เหลืองๆ เอาครับ โอ้ เครือนี่ก็มีหลายหน่วยอยู่เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
นี่น้องเพ็ญ หน่วยเฮิมๆ ใกล้ๆสิสุกแล้วนี่
ใครอยู่บ่สูงหน่อยเนาะ
แม่นครับ นี่น้อยหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เป็นหน่วยงามเนาะ
เอาเบิ่งน้องเพ็ญหน่วยนี่ได้บ่
ได้
เครือเพิ่นอยากบังแน่เนาะ
จ้า ต่ำๆเลยเนาะอ้าย
แม่นครับ ต่ำๆครับผม เพียงเอิกเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
นั่นหน่วยหนึ่งท่วมหัวอยู่ จ้องเอาก็ได้ จองลงมา โอ้หน่วยสีเหลืองอุ้ยหุยแล้วเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
เหลืองอลามครับผมเหลืองงามๆ รสชาติซิมเบิ่งกะ
หวานเนาะอ้าย
ครับหวานอมเปรี้ยวเนาะน้องเพ็ญเนาะแต่ว่ากะแซ่บอยู่ครับ
จ้า
พอดีเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีแซ่บครับรสชาติ ยังไง
ดึงเอาเลย
ดึงเอาเลย เอาหน่อยที่ไปบ่มบ่
จ้า
ให้น้องเพ็ญขึ้นแน่ครับจังค่อยสิหมาน งามๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
อู้ดกขนาดน้องเพ็ญหับให้แน่เด้อ
จ้า อุ้ย
หับก็บ่ถือ
หับบ่ได้
หับใหม่เด้อน้องเพ็ญเด้อ
จ้า
โอ้หับได้อยู่ตัวนี้ อู้น้องเพ็ญหน่วยใหญ่แฮง
จ้า โอ้ยเป็นตาหวานเนาะ
เอาเด็ดเนาะบาดนี้เนาะ
จ้า
เอ้านี่ครับ เนื้อบักยางใหญ่ๆครับผม หับเด้อน้องเพ็ญเด้อ หับหน่อยๆลองเบิ่งก่อน แซมปรนแซมปรน ได้บ่
ได้
ฮะ
ได้
พี่ยางมามุมพี่
นี่บ่ เลย อุ้ย งามๆเนาะอ้าย
หับเด้อ
จ้า
หน่วยงามๆ
อุ้ย จ้าสรุปยอดจ้า
ครับผมก็ได้บักยางเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
บักยางก็มีแต่หน่วยงามๆใหญ่ๆครับผม แล้วก็เฮ็ดหยังแน่น้องเพ็ญ
เฮ็ดเผิงติ้วจ้าเฮ็ด
ขาวดิน
ขาวดินกะนิดหน่อยเนาะ
ครับเฮ็ดบดดินก็นิดหน่อยเนาะ
จ้า ได้เฮ็ดแดงกอนำเนาะ
ครับผมก็ได้เฮ็ดแดงกอนำครับผม กำลังสิเริ่มออกเนาะ
จ้าสรุปแล้วกะได้เฮ็ดตาหนึ่งเนาะอ้าย
แม่นครับ
แล้วก็ได้บักยางเนาะจ้า
ครับผมฝนกำลังลิ่นครับผมตอนนี้ก็หาลายสิเมื่อเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้า
ฝนยำมาเห็นบักยางก็เลยเก็บไปให้ฝากลูกชายหน่อยครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขูสุคนครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่รับชมคลิปมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามมีความหมายครับผม สำหรับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ก่อนเสียมลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขูสุคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญครับผมคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมผู้ที่ มีโรคประจำตัวก็ขอให้หายให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขูสุคนเด้อครับให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานไปโดนๆครับผม เสียมลาผ้าจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ